สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับถึงตัวเลขรหัสกรรมวงเล็บเก่านะครับแฝงอยู่ตามนี้นะครับ ชวนคุยกันนะครับไม่ได้ให้ท่านงมงายนะเพียงแต่ว่าเล่าสู่กันฟังแบ่งปันให้ท่านมองอีกมุมหนึ่ง มองผ่านมุมมองทางโลกนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องของทางธรรมโดยตรงแต่เล่าสู่กันฟังนะสำหรับชาวบ้านฆราวาสนะที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของพวกเลขมงคลเบอร์มงคลนะครับจะมาเล่าให้ฟัง ว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรในคลิปนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเลขในชีวิตประจำวันเราเนี่ยอย่างเช่นวันเดือนปีเกิดของเราเวลาเกิดของเรานะครับเลขในบัตรประชาชนของเรานะเลขทะเบียนบ้าน เลขรถยนต์ของเรานะครับเลขมือถือของเราเนี่ย ไม่มีอะไรบังเอิญนะครับทุกอย่างมันคือรหัส นะพวกนี้เขาเรียกว่ารหัสกรรม ตัวเลขต่างๆที่เราเจอในชีวิตประจำวันเนี่ยนะที่เราได้มันมาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะมันคือรหัสกรรมเก่า นะ แฝงอยู่ตามนี้ที่เล่าไปแล้ววันเดือนปีเกิดของท่านเวลานะตกฟากการเกิดของท่านนะเลขบัตรประชาชนของท่านนะโดยเฉพาะประมาณ 3-4 ตัวท้ายเนี่ยนะครับตัวนั้นแหละครับคือรหัสกรรมเก่าของท่านมันจะบ่งบอกตัวตนของท่านนั่นเองแล้วก็เลขบ้านเลขรถเลขมือถือนะเรื่องราวพวกนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะครับ มันคือเงาสะท้อนของกรรมและวิบากกรรมของเรานะที่ติดตัวมานั่นเองนับตั้งแต่อดีตนะมาจนถึงปัจจุบันนะครับ มันถ้าลองเปิดดูสินะบัตรประชาชนของท่านน่ะนะเลขท้ายของท่านน่ะเอาตัวเลขท้ายสุดก็ได้ ถ้าใครนะครับได้เลข5เนี่ย คนนั้นน่ะจะเป็นคนมีเหตุมีผลคนนั้นน่ะจะเป็นคนที่สนใจความเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็ความเป็นธรรมชอบความเป็นธรรมรักความเป็นธรรม นะครับแต่เกิดใครมีเลขท้ายตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนนะเป็นเลข9คนนั้นน่ะชอบพวกเรื่องราวลึกลับเรื่องราวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องที่ เขาเรียกว่าลึกลับอ่ะนะเรื่องเกี่ยวกับรวมถึงไสยศาสตร์ด้วยนะพวกที่มีเลขท้ายสุดเป็นเลข9เนี่ย นะส่วนเลข5เนี่ยจะชอบธรรมะนะจะชอบธรรมชาติ นะจะชอบรักความยุติธรรมนะชอบความเป็นเหตุเป็นผล นะครับเห็นไหมตัวเลขไม่มีอะไรบังเอิญนะถ้าลองเปิดดูไอ้เลขท้ายสุดในบัตรประชาชนนะหลักสุดท้ายดูสิ ที่เล่าสู่กันฟังเนี่ยนะเพราะว่าให้ท่านได้เรียนรู้นะ ว่าเลขต่างๆในชีวิตประจำวันท่านน่ะ มาที่ท่านได้มาบ้านเลขที่ของท่านน่ะ เลขรถยนต์ที่ท่านขับอยู่เนี่ย ที่ท่านได้มาไม่มีอะไรบังเอิญบางคนบอกอ้าวถ้างั้นไปจัดตัวเลขมาล่ะอย่างเช่นเลขมือถือมันเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยไปจัดเลขมือถือมาล่ะ เช่นเดียวกันนะไม่ได้บังเอิญการที่ท่านสามารถจัดเลขมือถือได้เนี่ยแล้วท่านได้มันด้วยนะแล้วท่านถือครองมันได้นานๆด้วยนะก็บอกว่าเลขอยู่นะตรงกับท่าน แต่ท่านไปจัดเลขมือถือมาอย่างที่เขาโฆษณากันนะตามไอ้ค่ายมือถือต่างๆเลขมงคลอะไรเนี่ย แล้วบางทีมันไม่ตรงกับเลขท่านน่ะมันก็จะมีเหตุให้ท่านต้องสูญเสียเลขนั้นไป อันนี้คือกฎการทำงานนะครับของกฎธรรมชาตินั่นเอง โลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญจึงมาเล่าสู่กันฟังนะเพราะฉะนั้น การที่ท่านนะมีรหัสต่างๆวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากเนี่ยนะทำให้โบราณนะเขาเชื่อว่าชีวิตท่านจะเป็นไปตามนั้นเนี่ยนะตามประสบการณ์ผมนะที่เคยดูให้ตัวเองแล้วก็ดูให้คนรอบตัวนะเพื่อนฝูงเนี่ย ประมาณ 70% นะมันหยาบๆมันไม่ 100% แต่ว่าไม่ได้ทุกเหตุการณ์หรอกครับนะตามดวงของคนที่เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดไปผูกขึ้นมาแล้วมันจะเป๊ะ 100% ไม่หรอกครับมันคร่าวๆบอกได้ถูกต้องประมาณ 70-80% เท่านี้เอง ถ้าท่านทำกรรมดีใหม่ไปเรื่อยๆนะบางทีวิบากกรรมเก่าอะไรของท่านน่ะที่เขาดูตามดวงเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไป นะมันไม่ได้เป๊ะนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นเค้าโครงที่เขาบอกเป็นเค้าโครงเป็นโครงร่างเนี่ยมีส่วน ว่าตัวเองเนี่ยพิสูจน์มานะเอามาดูประกอบนะช่วงเวลานั้นเวลานี้นะตามไอ้ที่เขาคาดการณ์จริงแล้วก็ตัวเลขต่างๆที่เป็นรหัสนะท้ายบัตรประชาชนเลขรถเลขบ้านเนี่ยมีส่วนจริงอยู่ ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะครับเพียงแต่ว่าเล่าสู่ฟังว่านี่คือรหัส นะที่ธรรมชาติส่งมาบอกเราให้เรารู้แค่นั้นเองนะครับฟังพิจารณาด้วยสติปัญญานะครับนะสุดท้ายมันเป็นไปตามอำนาจกรรมนั่นเองเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ